เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจก add-on บวกรีวิวนะครับผมเป็น add-on อ่าซอมบี้มีความสามารถนะครับผมอ่าแล้วถ้าอยากรู้ว่าความสามารถเป็นยังไงนะครับผมอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าทำให้ผมเรียบร้อยแล้วก็เราไปดูกันเลยโอเคนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาเริ่มวางกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมวางอ่าชาวบ้านก่อนแล้วกันครับอ่าแล้วก็วางซอมบี้ตัวที่หนึ่งนะครับผม
ตัวที่หนึ่งตัวนี้คุณไม่สามารถรอดไปได้ง่ายๆถ้าคุณไม่เร็วพอจริงๆมันพร้อมที่จะขย้ำคอคุณได้ทุกเมื่อและมันสามารถกระโดดกัดคอคุณได้อย่างนี้และถ้าคุณเล่น add-on ตัวนี้ผมขอให้คุณรอดเมื่อคุณเจอมัน
โอเคครับมาดูตัวที่สองกันเลยดีกว่านี่ผมจะวางก่อนไอตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนปกติป่ะผมไม่แน่ใจนะที่มันอยู่ในน้ำอ่ะแล้วมันใช้หอกปลาป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่นี่นี่มันก็ประมาณนี้นะครับผมก็มันสามารถใช้หอกปลาได้นะครับผมอ่าถ้าผมผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม
อ่าเราไปดูการพากย์ตัวที่สามของผมกันเลยดีกว่านะครับผมไป และตัวที่สามตัวนี้มันสามารถทะลวงบ้านคุณได้แบบแบบง่ายดายเห็นมันถืออาวุธอย่างนี้ใช่ว่ามันจะใช้ไม่เป็นซอมบี้พวกนี้ฉลาดกว่าที่คิดมันสามารถใช้ขวานขุดบ้านไม้ของคุณเหมือนกับฉีกกระดาษ เอ สี่ และเจ้าตัวที่ถือ pickaxe ตัวนี้มันสามารถขุดบ้านหินหรือบ้านปูนของคุณได้แบบง่ายดาย
โอเคครับผมเดี๋ยวผมต่อบ้านให้ทุกคนดูนะครับผมว่ามันสามารถขุดบล็อกได้จริงหรือเปล่าเพราะผมแล้วผมจะวางชาวบ้านไว้ข้างในนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมบ้านพวกเรานะครับผมรอดูกันนะครับผมว่ามันสามารถขุดได้หรือเปล่านะครับแล้วมันขุดเร็วอยู่นะก็ไม่เชิงหรอกมั้งนี่นี่นี่ขุดโอ้โหน่ากลัวมากถ้าเป็นซอมบี้มีชีวิตอย่างนี้จริงๆนะผมบอกเลยเอาชีวิตรอดยากมากผมได้เอาชาวบ้านวางไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรอมันขุดนะครับผมนี่นี่นี่ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับผมเวลาที่มันโดนแดดนะครับผมมันก็จะกลายเป็นอ่าซอมบี้ในพีระมิดนะครับผมหรือทะเลทรายก็นั่นแหละครับผมทำงานหน่อยสหายเออนี่ไงโอ้โหน่ากลัวมากผมโอเคนะครับผมเราก็ไปดูตัวที่สี่กันเลยนะครับผมอ่าทุกคนอาจสงสัยนะครับผมว่าทำไมผมต่อสูงงี้นะครับผมซอมบี้ตัวนี้นะครับผมสามารถต่อบล็อกขึ้นมาข้างบนได้นะครับผมใช่แล้วครับฟังไม่ผิดครับซอมบี้สามารถต่อบล็อกได้นะครับดูนะครับผมผมขออนุญาตอ่าเร่ง speed คลิปนะครับผมเพราะเนื่องจากอ่ามันวางบล็อกช้าหน่อยนะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับผมมันติด bug ครับผมจริงๆมันวางเร็วแหละครับจริงๆมันก็ไม่ได้ต่อช้าหรอกครับผมมันมัวแต่มองข้างบนไงครับมันไม่ได้ดูการกระโดดขึ้นหรืออะไรเลยมันไม่เหมือนพวกเราไงครับผมแต่ว่ามันต่อได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับโอ้โหนี่ครับผมมาแล้วนะครับผมมันขึ้นมาก็ไวมากนะครับผมโอ้ยแต่ add-on ตัวนี้ครับผมไอตัวนี้ครับผมก็ถ้ามือถือไม่ค่อยแรงก็แอบ lag นิดหน่อยนะครับผมแค่ตัวเดียวนะครับผมอ่าเราไปดูตัวที่ห้ากันเลยแล้วกันนะครับผมอ่าตัวที่ห้านะครับผมเดี๋ยวผมขอวางชาวบ้านก่อนแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นยิงธนูนะครับนี่เห็นไหมทุกคนสังเกตนะครับตอนแรกมันเป็นซอมบี้สตรีฟนะครับผมแล้วพอเท่านี้มันโดนแดดใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นซอมบี้พีระมิดอย่างนี้เลยนะครับผมผมจะบอกไว้เลยนะครับผมซอมบี้ตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมมันฉลาดเหมือนกันครับเวลาที่เราเข้าใกล้มันมันจะเดินหนีแล้วเพื่อไปตั้งหลักมายิงเราใหม่นะครับผมโอ้โหโคตรฉลาดโอเคครับผมไปดูตัวต่อไปนะครับโอเคครับผมตัวนี้นะครับผมก็ไม่ต่างกับตัวที่สองเท่าไหร่ครับแต่แค่ enchant อาวุธขึ้นมานะครับผมตัวนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผมก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผมสามตัวสุดท้ายนะครับโอเคนะครับผม add-on ตัวนี้นะครับผมก็มันอยู่ที่ไข่ปกติเลยนะครับผมเอลอยู่แถบล่างที่สุดเลยนะครับผมอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมทำ mark ไว้ให้นะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม โอเคครับผมมันมีไข่ไฮไลท์แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมไข่มันมีไฮไลท์มากเดี๋ยวผมเอาไข่พวกนี้ออกให้หมดก่อนอ่าทุกคนมาดูนะครับไข่แรกนะครับผมอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับผมอันนี้เป็นไข่วางแล้วแบบโหลงมาทุกตัวนะครับผมไอ้ทุก add-on ไอ้ไม่ใช่ทุก add-on add-on ทั้งหมดในนี้นะครับผมที่มีนะครับผมมันมีทุกตัวเลยนะครับผมไข่ไข่ใบเดียวนะครับผมปล่อยซอมบี้มาเป็นสิบกว่าตัวเลยนะครับผมเอ่อเราไปดูตัวถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมขอวางอ่าชาวบ้านก่อนนะครับซอมบี้ตัวนี้นะครับผมอ่าใช้ Ender Pearl ได้นะครับผมดูนะครับผมนี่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 ถ้ามันอยู่ไกลมันจะปา Ender Pearl นะครับผม โอ้โหโคตรเท่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ก็สามารถวาร์ปได้นะครับผมอ่าเราไปดูตัวถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผม นี่นะครับผมซอมบี้พวกนี้นะครับผมสามารถกินยาได้นะครับผมกินยาได้เกือบทุกแบบเลยนะครับผมแม้กระทั่งยาล่องหนมันก็กินได้นะครับผมนี่นี่นี่กินยานี่เห็นไหมเห็นไหมล่องหนโอ้โหซอมบี้อย่างนี้ผมบอกเลยโคตรน่ากลัวแล้วก็เอ่อเวลาที่มันอ่าอยู่กลางวันใช่ไหมมันจะโดนแดดแล้วไฟไหม้ใช่ไหมมันสามารถกินยากันไฟได้นะครับทุกคนก็จบการรีวิวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอยากได้อะไรคอมเมนต์บอกผมไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะลองไปหามาให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ